ร้านแอดมินฟินบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online 4 ROV และก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟินเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้นะผมเรามาอยู่กันในซีรีส์ดองการ์ด SVIP นะผม ฟูลทีม ยี่สิบ UCL กันนะครับผมก็ อี พี นี้นะครับผมเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี เก่าๆก็สามารถกดที่ตัว i ด้านบนขวามือได้เลยนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูนักเตะในทีมกันนะครับว่าทำมาแล้วประมาณสาม อี พี นะจะได้นักเตะคนไหนกันบ้างนะครับผมไปดูกันไปโอเคก็นี่เลยนะผมเป็น ฟูลทีม ยี่สิบ UCL ของเรานะผมก็ออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะก็ตอนนี้เหลือสามตำแหน่งนะครับหน้าต่ำตรงนี้นะปีกขวาแล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับก็จะครบแล้วนะ อี พี สาม อี พี สี่ นี่คือได้ โอ้จะบอกว่าไวมากนะเหลือแค่ สามคนเท่านั้นก็จะครบแล้วนะโคตรไวเลยนะครับ <laughs> นะโอเคประมาณนี้นะทีมก็หน้าก็เป็นเลวานะปีกก็เป็นเฟรันตอเรสอะไรประมาณนี้นะครับนอยเฮาส์ กอเรสกานะเป็นชิเวลนะซูเล่นะครับ รูดิเกอร์นะหลังเป็นเยอรมันคู่เลยนะครับแบ็คขวาก็เมเล่นะ ประตูก็ยังเป็นคูตัวนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวไปดูการ์ดที่เราจะเปิดกันนะครับว่าว่า ดองมากี่วันนะครับผมโอเคป่ะ โอเคก็นี่เลยนะเป็นการ์ดที่เราดองกันมานะประมาณเจ็ดวันนะครับผมนะก็โดยรวมเจ็ดวันนะบวกกับแชมเปี้ยนพาร์ทด้วยนะครับซีซั่นใหม่นะ ก็นะถือว่าน่าจะได้อยู่นะตอนนี้ในตัวมีอยู่ร้อยกว่าล้านนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเปิดการ์ดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วรับตังค์แล้วมันจะได้เท่าไหร่นะครับจะได้ถึง สี่พัน ห้าพัน ล้านเหมือนเดิมหรือเปล่านะเจ็ดวันนะครับ ไปดูกันนะเดี๋ยวขอไปรับการ์ดแล้วไปเปิดกันดีกว่านะครับไป โอเคนะครับผมก็ได้ไปตีบวกนักเตะแล้วก็ขายนักเตะออกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้นะ เราขายหมดแล้วเหลือสองคนนะก็เก็บไว้เดี๋ยวไว้รอรับ อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมนะก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ไปตีรูเบนดีอาร์ต ยี่สิบ ยู บวกห้าติดมาด้วยนะก็ถือว่า ได้อยู่นะครับ <laughs> โอเคทิโกซิวานี่เหมือนจะตีปีเนี้ยปีเนี้ยตีขึ้นห้าไม่ได้นะได้แค่บวกสี่นะก็ขายได้ร้อยกว่าล้านก็โอเคนะครับ โอเคตอนนี้ในตัวมีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านนะครับก็เดี๋ยวไปรับกันเลยนะก็มี SVIP กับ IGR นะครับผมนะก็ใครที่สนใจ IGR นะครับ GCA IGR นี่ทำให้ได้รับส่วนลดแบบ ส่วนลดภาษีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะ โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวไปรับกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อย นะได้มาอีก ได้อีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านนะก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็มีรูเบนดีอาร์เดี๋ยวใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปชักอันหนึ่งแล้วกันนะ โอเคประมาณนี้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับรับกันเลยป่ะ โอเคเรียบร้อยนะครับมีอยู่ อี พี นี้เจ็ดวันทำไมมันได้น้อยจัง <laughs> เข้ามาคราวนี้เหลือ สองพันหกร้อย ล้านนะครับ <laughs> นะงงเหมือนกันก็ตอนนี้ จริงๆมันซื้อเบนเซม่าได้นะแต่ว่าอยากไปได้เอดูอาร์เมนดี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยว จะบอกว่าไงอ่ะเพราะว่า ถ้ามันเตะยูฟ่าแล้วเดี๋ยวราคามันพุ่งจะซื้อไม่ได้นะจริงๆอยากได้ เบนเซม่าก่อนแหละแต่ว่า เอาไงเดีย <laughs> นะจริงก็อยากได้เมนดี้ไว้แล้วก็ อี พี หน้าค่อยซื้อเบนเซม่าอย่างนี้ดีกว่านะเพราะว่า ยูฟ่ามันจะเตะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวนักเตะมันถ้าแบบสมมติมันนู่นนี่นั่นราคามันจะขึ้น นะครับก็น่าจะซื้อเอาตัวลุกไปแล้วกันนะเบนเซม่าแล้วกันนะครับ <laughs> คิดเยอะนะโอเค เบนเซม่าแล้วกัน สองพันสามร้อยเก้าสิบ ล้านนะ ซื้อไปเลยนะครับเบนเซม่าป่าโอเคครับผมประมาณนี้นะ เหลือสองคนนะเหลือโจต้ากับ เอดูอาร์เมนดี้นะครับผมก็จะครบแล้วนะน่าจะประมาณอีกสัก สองสาม อี พี นะครับนะ โอเคเนาะตอนนี้ อี พี นี้ได้คาริมเบนเซม่ามานะครับก็โอเคเดี๋ยว ไปดูกันอีกทีน่าจะทีมเลยนะครับผมโอเคปะ โอเคนะครับผมก็จัดนักเตะเข้าทีมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อี พี นี้นะครับได้มาเป็นคาริมเบนเซม่า ยี่สิบ ยู นะครับผมนะก็เอามาเล่นตรงนี้เลยนะเป็น ซี เอฟ นะครับ stat เริ่มต้นนี้ตอนนี้บวก full ทง full team ด้วยนะมันได้ full team ของมาดริดนะครับแต่ไม่ได้ full team ยี่สิบ UCL นะก็ถือว่าโอเคนะ ได้มาดริดกับซิลเวอร์นะเป็น stat ตอนนี้หนึ่งร้อยแปดเลยนะครับโอ้โหเบนเซม่า นะครับถือว่าเล่นได้เลยนะเล่น rank จริงได้เลยนะเบนเซม่าหน้าต่ำตรงนี้นะครับโอ้โห เรื่องใส่พลังแฝงยิงนอกกรอบไปด้วยนะจะยิงไกลโกงอยู่นะครับเบนเซม่านะ โอเคตอนนี้เหลืออยู่สองตำแหน่งนะเหลืออยู่ปีกขวานะครับน่าจะเป็นเดียโก้โชต้านะแล้วก็ประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้นะครับก็จะครบแล้วนะครับผมนะ ก็ตอนนี้มูลค่าทีมโดยรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบห้า ล้านนะประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านแล้วนะครับโอ้โหถือว่าโอเคนะทำมา สามสี่ อี พี นะครับผมนะ โอเคเนาะ team color นะครับก็ประมาณนี้เลยมันไม่มีอะไรนะ แท็กติกนักเตะก็เหมือนเดิมนะครับผมนะจัดไว้เหมือนเดิมเลย เบนเซม่าเล่น ซี เอฟ ตรงนี้เลยนะมีเจาะทะลุกองหลังด้วย นะครับแท็กติกทีมเหมือนเดิมนะครับ โอเค บทบาทนักเตะก็เหมือนเดิมเอาเบนเซม่าแล้วกันนะมี leadership พอดี <laughs> มาใหม่ได้เป็นกัปตันเลย นะครับลูกโทษก็นู่นนี่นั่นไปเลวานนะ ฟรีคิกก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าได้คาริมเบนเซม่าเพิ่มมานะครับทำให้เกมรุกมันโหดขึ้นมากขนาดไหนนะครับผมไปดูกันปะ โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะมาดูกันว่า ฟูลทีม ยี่สิบ UCL ที่ตอนนี้ได้คาริมเบนเซม่ามานะครับจะ ออกมาเป็นยังไงนะเกมลุกจะโหดขึ้นหรือเปล่านะมาดูกันป่ะ ซูเล่มา เบนชิเวล แฟรันตอเรส ตอเรสนี่ก็โอเคอยู่นะพริ้วเร็วนะครับเบนเซม่านี่ก็ตัว เป็น ซี เอฟ นะครับตัวเชื่อมเกมนะเบนเซม่า เป็นหน้าต่ำตัวเชื่อมเกม มาแล้วเบนเซม่าเบนเซม่าโอ้โหไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เอาเสียบอล ไปครับเบนชิเวลโอ้โหโดนแทรกหน้าทีนึง เสียดายปะ นี่เลยเข้าไปเลย เบนเซม่าโอ้โหไม่รู้กันอีก ตอเลสสวย เบนเซม่า ออกมาให้นี่เลยครับเลวานดอฟสกี้ แฟรันตอเรส โอ้โหแฟรันตอเรสโดนจิ้ม ข้างบนมาแล้ว เปิดมาชิวเวลเคลียร์โอ้โหเรียบร้อยเลย ชิวเวลโดดเคลียร์ไม่โดนโอ้โหถึงลูดี้เลยเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ไปแล้วอะไรวะนะ <laughs> โดดเคลียร์ไม่ไม่ถึงด้วยนะ <laughs> โดดเคลียร์ว่าวครับโดนไปเลยครับหนึ่งลูกแล้ว นะ มาเซโลลุยเองเลยมาเซโลบอก มาให้เบนเซม่ายิงลูกนี้เรียบร้อยครับผมตามตีเสมอไว คาริมเบนเซม่ามาแล้วครับนี่แหละใส่พลังแฝงยิงไกลนอกกรอบไปโอ้โหยังคม นะครับผมสวยงาม โดนยิงปุ๊บตามตีเสมอเลย <laughs> ตั้งนานไม่ยิง <laughs> มาเลยครับหนึ่งหนึ่ง มาเซโล เลวานตอกมาให้เบนเซม่าโอ้โหเบียดไม่อยู่ หืมเสียดาย นอยเฮา นอยเฮายังได้อยู่ ยังไง ไหลต่อเบนเซม่าหักข้อเรียบร้อยอีกหนึ่งครับผมสองมาตัวหนึ่งเบนเซม่าสองลูกครับลุ้นแฮตทริกแล้ว โอ้โห แต่จังหวะใส่นอกกรอบนี่คือใส่ได้เลยนะเบนเซม่ายิงไกลอย่างโกงเลย แล้วก็มีพลังแฝงยิงไกลเพิ่มอีกโอ้โหยังโกง นะครับ คนนี้เขาลากเป็นอย่างเดียวนะ <laughs> มาแล้วนี่แฟรันโอ้โหไม่ถึงว่ะแฟรันตอเรส หก ลูดิเกอร์สวย สวนกลับหน่อย ข้างล่างมาแล้วเลวานดอฟสกี้หลุดมาแล้วโรเบิร์ต โรเบิร์ตยิงเรียบร้อยครับผมสามประตูต่อหนึ่งโลไดลูกนี้สวยงามโอ้โหคมอยู่แล้วอะโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ โอ้โห หลุดยาวๆเลยแล้วโลไดสวยงามครับ ลอดแขนประตูเข้าไป <laughs> พิกฟอร์ด นะครับ หลุดมายาวแล้วก็โลไดเข้าไปครับสามหนึ่งไปแล้วเกมนี้นะ แฟรันตอเรสเอาจิ้มไปโดนอีก บัลลัก บัลลัก โอเคได้อยู่ โอเลสกา เอาจ่ายตีดิก ดูดิ มาเซโลชนเลยครับเอามาเซโลโอเคยังได้อยู่เมเล่ นอยเฮาส์ แฟรันตอเรสเอาสไลด์ยังได้อยู่ครับแฟรันตอเรสนาทีสุดท้าย แฟรันตอเรส ล็อกหนึ่งทีแฟรันโยนโอ้โหเลวานมันมันมันเตะอะไรของมันวะนะ โอ้ โอเคครับผมจบเกมไปนะชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับผมนะก็เบนเซม่ายิงสองลูกเลยนะนัดนี้นะ โอเคนะผมก็ใครชอบใจการดองการ์ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการดองการ์ด อี พี ใหม่ๆนะครับผมนะโอเคเอาไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
Upside down.